นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงกระตือรือร้นเกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาติ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรารู้สึกกระตือรือร้นมากกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมนุษยชาติเพราะเรารู้ว่าคุณมีประสบการณ์กับความบอบช้ำทางจิตใจและความอกหักมามากพอแล้วบนโลกนี้และเรายังรู้ด้วยว่าเมื่อคุณได้สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับมันอีกเลยเราจึงมั่นใจว่าทุกท่านจะได้รับสิ่งที่ต้องการจากประสบการณ์ทั้งหมดที่มีมาตลอดชีวิตรวมกันดังนั้นเราจึงทราบดีว่าคุณไม่จำเป็นต้องประสบกับสงครามความทุกข์ยากความอดอยากภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสิ่งอื่นใดที่คุณในฐานะปัจเจกบุคคลและส่วนรวมได้ประสบมาแล้ว ความกลัวใดๆที่คุณมีต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ความกลัวจริงๆเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้ประสบมาแล้ว และรู้ว่าคุณไม่ต้องการมันอีกดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ ของคุณที่จะต้องขจัดความกลัวเหล่านั้นออกไปเพื่อที่ คุณจะได้มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณต้องการสัมผัสเพียงอย่างเดียวในการก้าวไปข้างหน้าในการยกระดับขึ้นส่วนที่เหลือจะเต็มไปด้วยประสบการณ์อันสนุกสนานและมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกอนาคตแบบไหนเมื่อเราบอกว่าเรากระตือรือร้นเกี่ยวกับอนาคตของคุณไม่ใช่เพราะมีอนาคตเดียวเท่านั้นและเรากำลังมองดูอยู่เป็นเพราะเรารู้ว่าพวกคุณมากพอแล้วที่สะดุดกับความจริงจนคุณต้องเลือกอนาคตที่คุณประสบเพื่อนำมาซึ่งอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน คุณได้รู้วิธีมีสมาธิมากขึ้นวิธีนำเสนอความคิดอย่างมี จุดมุ่งหมายและคุณรู้วิธีกำจัดอารมณ์ที่สั่นสะเทือนในระดับต่ำได้คุณยังรู้วิธีรักษาพื้นที่สำหรับเพื่อนมนุษย์เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับ สิ่งที่ไม่พึงประสงค์บนโลกในขณะที่คุณนั่งอยู่บนก้อนเมฆและรักชีวิตของคุณอย่างเต็มที่คุณที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ตื่นขึ้นอยู่ที่นั่นเพื่อสอนและคุณอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นผู้นำคุณอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่นคุณอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นผู้รักษาเพื่อให้เพื่อนมนุษย์ของคุณได้ปลดปล่อยสิ่งที่พวกเขาต้องการปลดปล่อยเพื่อร่วมการเดินทางที่สวยงามสู่มิติที่5ที่คุณทุกคนได้ตัดสินใจว่าจะต้องการดำเนินการอย่างมีสติและจงใจ การมีสติและตระหนักถึงตัวเลือกที่คุณกำลังทำอยู่ ทุกขณะทำให้เกิดความแตกต่างเมื่อคุณเริ่มรู้สึกถึงประสบการณ์ในอนาคตอันแสนวิเศษและน่ายินดีที่คุณได้สร้างขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองสว่างขึ้นคุณสามารถรู้สึกว่าตัวเองสอดคล้องกับความเป็นจริงเหล่านั้นได้เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณได้ช่วยสร้างร่วมกันถ้ากังวลเรื่องอะไรก็ปล่อยมันไปหากคุณกลัวสิ่งใดจงรู้สึกถึงความกลัวนั้นแล้วปล่อยมันไปหากคุณกังวลว่าคนอื่นจะไม่ได้รับมันและพวกเขาจะตื่นไม่ทันจำไว้ว่าทุกคนก็มีเส้นทางของตัวเอง เส้นทางของทุกคนมีไว้เพื่อให้เป็นของตัวเองมันตั้งใจที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะและไม่จำเป็นต้องมีลักษณะเหมือนของคุณเลยเรากำลังแบ่งปันความเป็นจริงในอนาคตในแง่ดีกับทุกคนและทุกคนที่ต้องการสำรวจมันกับเราเราขอเชิญชวนทุกท่านให้มาหาเราในระนาบดวงดาวซึ่งเราสามารถร่วมสร้างประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ยิ่งขึ้นสำหรับอนาคตของมนุษยชาติไทม์ไลน์ในอนาคตทั้งหมดสำหรับมนุษย์ทุกคนเพียงตั้งความตั้งใจนั้นขณะที่คุณกำลังผล็อยหลับไปแล้วเราจะไปพบคุณที่นั่น เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ